ย้ายออกเกือบหมด ตามหา 14 แข้งที่ฟานกัลคว้าตัวมาตอนคุมแมนยู เป็นเวลา 4 ปีมาแล้ว นับตั้งแต่หลุยส์ฟานกัลคว้าแชมป์ FA คัพ และถือเป็นถ้วยเดียวที่ทำได้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตาม 2 วันต่อมาเขาต้องแยกทางกับสโมสร เพื่อเปิดทางให้กับโชเซ่ มูรินโญ่ ย้อนกลับมาที่ยุคของกุนซือชาวดัตช์ถือเป็นยุคที่ปีศาจแดงใช้เงินจำนวนมากซื้อนักเตะเข้ามา โดยฟานกัลคว้าตัวนักเตะมาถึง 14 คน ดังนั้นเรามาดูกันมีใครบ้าง และปัจจุบันนักเตะเหล่านี้เป็นอย่างไรกันบ้าง อังเคล ดิมาเรีย ผีแดงยอมทุ่มเงินถึง 69 ล้านปอนด์เพื่อคว้าปีกชาวอาร์เจนไตน์จากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ปี 2014 แม้ดิมาเรียเปิดตัวอย่างสวยงาม แต่หลังจากนั้นก็ฟอร์มตกอย่างหนัก และถูกขายให้ PSG ในซัมเมอร์ต่อมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งที่ฝรั่งเศสเขาก็คว้าถึง 13 แชมป์กับทีม ลุค ชอ ตอนลุค ชอย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในวัย 18 ปี เขาเป็นเจ้าของสถิติดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดในโลก ด้วยราคา 27 ล้านปอนด์ และ 6 ปีต่อมา เขายังอยู่ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ระหว่างทางจะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอด จนลงเล่นในลีกแค่ 90 นัด แต่ตอนนี้ในวัย 24 ปี เขาเป็นนักเตะสำคัญของโอเล่ กุนนาร์ โซลชา และยึดตัวหลักในฤดูกาลนี้ อันเดร เอเรรา หลังจากพลาดตัวในปี 2013 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คว้าตัวอังเดร เอเรรามาด้วยค่าตัว 29 ล้านปอนด์ในปีต่อมา ด้วยคาแรคเตอร์จอมขยันและทุ่มเท ทำให้เขาเป็นขวัญใจของแฟนบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ด ลงเล่นทั้งหมด 189 นัดในทุกรายการตลอด 5 ซีซั่น แต่ทว่าเขาตกลงสัญญาใหม่กับผีแดงไม่ได้ ทำให้ออกจากทีมไปเมื่อปีที่แล้ว และเซ็นสัญญากับ PSG 5 ปี อย่างไรก็ตาม ที่นั่นเขาลงเล่นแค่ 6 นัดในลีก ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิล มาโกส โรโฮ มาโกส โรโฮ เข้ามาร่วมก๊วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ หลังจากทำผลงานน่าประทับใจในฟุตบอลโลกที่บราซิล แต่เขาเป็นอีกคนที่เจออาการบาดเจ็บอยู่ตลอดใน 6 ปีหลังสุด ด้วยโอกาสที่น้อยนิดในทีมชุดใหญ่ ทำให้โซชาปล่อยเขาไปอยู่กับเอสตูเดียนเตส สโมสรดังในลีกบ้านเกิดแบบสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ ดาลี่บริน ดาลี่บรินย้ายมาที่โอลด์แทฟฟอร์ด หลังช่วยหลุยส์ฟานกัลและฮอลแลนด์ เข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่บราซิล ปราการหลังชาวดัตช์ยิงทั้งหมด 6 ประตู ในการลงเล่น 141 นัด เป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาล 2016-2017 แต่หลังจากไม่ค่อยได้ลงในฤดูกาลถัดมา เขาก็ย้ายกลับไปอาแจ็กซ์พร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์ลีก รวมถึงทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ราดาเมล ฟานกัล กองหน้าชาวโคลัมเบีย ย้ายมาปี 2014 ในสัญญายืมตัว พร้อมกับความคาดหวังจะเป็นจอมถล่มตาข่ายคนใหม่ให้กับปีศาจแดง หลังเคยโชว์ฟอร์มน่าประทับใจกับทั้งแอตเลติโกมาดริดและโมนาโก แต่ปรากฏว่าเขายิงแค่ 4 ประตู จากการลงเล่น 29 นัด เลยไม่ได้ถูกซื้อขาด ฤดูกาลต่อมา เขาย้ายยืมตัวมาอยู่กับเชลซี แต่ก็ปรับตัวไม่ได้เช่นกัน ทำให้ต้องกลับไปโมนาโก แต่ก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงในปี 2017 ก่อนปีที่แล้วจะย้ายไปกาลาตาสลาย พร้อมเซ็นสัญญา 3 ปี วานยา มิลินโควิช ซาวิช นายด่านวัยหนุ่ม ซึ่งเป็นน้องชายของเซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิช ย้ายมาในปี 2014 แต่ก็ออกจากทีมในปีต่อมาแบบที่ไม่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยสักครั้ง โดยย้ายไปเล่นให้กับเลเซียกอร์เดนในลีกโปแลนด์ ก่อนโตริโนซื้อขาดมา ปัจจุบันโดนปล่อยยืมตัวมาอยู่สตองดาลีแอช บิกตอร์ บาลเดส หลังจากคว้าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัยกับบาร์เซโลนา บาลเดสก็ย้ายมาอยู่ปีศาจแดง ด้วยสัญญา 18 เดือนในปี 2015 เขาลงเล่นเกมแรกในเดือนพฤษภาคมปีนั้น แต่มีข่าวว่าความสัมพันธ์ของเขากับฟานกัลไม่สู้ดีนัก หลังนายด่านสเปนปฏิเสธที่จะลงเล่นให้ทีมสำรอง หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ลงเล่นให้ผีแดงเลย และถูกส่งไปยืมตัวที่สตองดาลีแอช ก่อนจะขายขาดให้มิดเดิลสโบรในปี 2016 และแขวนถุงมือในปีถัดมา อองโตนี่ มาซิยาน ย้ายมาในวัยเพียง 19 ปีเมื่อฤดูกาล 2015-2016 และเปิดตัวด้วยการยิงประตูใส่ลิเวอร์พูล ก่อนยิงถึง 17 ประตูในฤดูกาลแรก แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถยืนระยะฟอร์มได้เหมือนซีซั่นแรก หลังโดนมูรินโญ่จับไปเล่นริมเส้นเป็นส่วนใหญ่ แต่มาลงเล่นเป็นกองหน้าอย่างสม่ำเสมอ เมื่อโซโรชาเข้ามาในทีม ฤดูกาลนี้เขายิง 16 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 34 นัด มอกการชไนเดอริน ทำผลงานยอดเยี่ยมกับเซาท์แฮมป์ตัน จนหลุยส์ฟานกัลต้องซื้อเข้ามาด้วยราคา 25 ล้านปอนด์ เขาลงเล่นทั้งหมด 47 นัด แต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนต้นสังกัดเก่า จนถูกขายให้เอฟเวอร์ตันในเดือนมกราคมปี 2017 ตอนนี้ในวัย 30 ปี ยังคงอยู่ในถิ่นกูดิสันพาร์ค และลงเล่นในฤดูกาลนี้ 15 นัด เมมฟิส เดอปาย เป็นซุปตาร์ของ PSV แค่วัยเพียง 21 ปี เขาย้ายมาร่วมทัพในปี 2015 พร้อมกับสวมเสื้อตำนานอย่างหมายเลข 7 อย่างไรก็ตาม เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ล้มเหลวในยุคฟานกัล ก่อนถูกขายให้โอลิมปิกลียงในปี 2017 เดปายเหมือนกลับมาเกิดใหม่ด้วยการยิง 22 ประตูในฤดูกาลแรกที่ฝรั่งเศส แต่ฤดูกาลนี้เขาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานจนต้องปิดเทอมยาว มัตเตโอ ดาเมียน กองหลังชาวอิตาลี สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา เขาย้ายมาร่วมทีมในปี 2015 แต่ก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานที่คาดไว้ หลังจากลงเล่น 92 นัดใน 4 ปี เขาก็ย้ายกลับไปเซเรียอากับทีมปาม่าในปี 2019 ซึ่งเขาก็ลงเล่นเป็นตัวหลักในฤดูกาลนี้ บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ ตำนานมิดฟิลด์ชาวเยอรมัน ซึ่งผ่านจุดพีคมาแล้วเมื่อย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัญญา 2 ปี แต่เขาไม่ได้ลงเล่นในยุคของมูรินโญ่และถูกขายให้ชิคาโก้ไฟว์ในเดือนมีนาคมปี 2017 หลังจากค้าแข้งใน 2 ปีครึ่งที่เมเจอร์ลีก ชวายสไตเกอร์ก็แขวนสตั๊ดในเดือนตุลาคมปี 2019 เซคิโอ โรเมโร มือกาวชาวอาร์เจนไตน์ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบฟรีๆในปี 2015 หลังจากออกมาจากซามโดเรีย เขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ แต่เนื่องจากดาบิด เดเคอายึดตำแหน่งมือหนึ่งทำให้เขาลงเล่นไม่เยอะมาก ตอนนี้เขายังอยู่ปีศาจแดง และมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2021 กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกัปตันลูกหนังด้วยนะครับ
Destined to find one another. Like lightning and thunder.